สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์เพื่อนๆ Hyvää viikonloppua kaikille. Puisto, Mikkelin puisto. Tänään on Mikkelin puisto täällä. มาเพื่อนๆมานั่งเล่นชิงช้ากัน สวนเมืองมิเกลีกันนะคะ ร้านอาหารก็เปิดแล้ว สวยงามสบายๆ โอ้ยนั่งชิงช้านี่มันรู้สึกผ่อนคลายเนาะ มันผ่อนคลายนะนี่เนี่ย ชิงช้ากวยเนี่ยมันผ่อนคลายเพื่อนๆดูเถอะ มานั่งชิงช้ากันนะ นั่งเปกวยกัน สุขสุดสัปดาห์ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ สวัสดีความสุขแห่งวันศุกร์ หรือว่า viikonloppu ภาษาอังกฤษว่าไงฮะ weekend เนาะ Happy weekend <laughs> สุขสันต์วันสุดสัปดาห์ Happy weekend หรือว่า viikonloppu <laughs> สุขคนสุขคนค่ะ มีความสุขสุขคนสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง ทั่วโลกทั่วจักรวาล สวัสดีนะคะ